ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้าร้อนๆเลยจ้า ร้อนขึ้นใหม่เลยจ้าพี่ร้อนๆขึ้นใหม่เลยนะอร่อยอร่อยจ้า วันนี้เอามาแปดร้อยครับผม
แปดร้อยไม้โอ้โห คูณด้วยสิบห้าบาทนะเนี่ย
ครับผม ร้อนๆเลยจ้าร้อนๆเลยเลือกเลยครับผมระวังมือนะครับผมร้อนนะ
หมูสับไปใกล้หมดแล้ว เออวันนี้เขาก็มี
อร่อยเลยจ้าขึ้นใหม่เลยจ้า ไม้ใหญ่เนื้อเยอะเลยจ้าไม้ใหญ่เลย หกสิบบาท
ก็มาดู
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังมีอยู่นะครับ
แฟรนไชส์นี่ขายยังไงอะครับ
ก็ซื้ออุปกรณ์ให้หรือจะซื้ออุปกรณ์เองก็ได้ครับอุปกรณ์มีเองก็ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อแต่หมูไป
ก็เอาแต่ป้ายไป
เอาแต่ป้ายไป
อ๋อแล้วก็ซื้อหมู
ครับผมป้ายที่ตามราคาป้ายครับผมร้อยเดียว
นี่นะเบอร์โทรตามนี้เลยครับผม
ไม้ใหญ่เนื้อเยอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกาวันนี้เป็นนัด วันเสาร์ตอนเย็นครับผม นี่ผ่านมาเห็นโอ้โห หมูทอด ไม้ละสิบห้าบาทแต่ว่าไม้เบ้อเร่อเลย ข้าวเหนียวห้าบาทร้านนี้
ร้อนๆจ้า
วันนี้กำลังทอดกันใหม่ๆเลย
ไม่ปลอดภัยครับ เพราะว่ามันทำให้โจรติดได้ นะครับแล้วก็หายมาหลายรายแล้ว
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้าไม้ใหญ่เนื้อเยอะ
กระเป๋าสตางค์ของมีค่าต่าง
ข้าวเหนียวน้ำไหมครับผม อ๋ออร่อยมากครับผม อร่อยมากครับข้าวต้มอร่อยมาก
นะครับถึงจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นวันนี้ใครอยากได้เสื้อผ้าแฟชั่นแบบใหม่ๆสวย
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลย
ทอดกันใหม่ๆเลยนะ
แหล่งแฟชั่นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แม่ค้าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆ
แม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใกล้เทศกาลจะปีใหม่ก็ดีนะครับ
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยจ้ะพี่อร่อยอร่อยนะขึ้นใหม่ไม้ใหญ่เยอะๆนะพี่นะ ได้ครับผมได้ครับยินดีครับผมยินดีมาก
เทศกาล นะครับก็ เดินดูเดินหากันวันนี้ก็มี
ไม้เบ้อเร่อเลย
พี่ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้า
ตัวนี้เป็นอะไรอะครับเนี่ย
อันนี้เป็นสันนอกไม่ติดมันครับผม
อ๋อไม่ติดมันเลยอ๋อ
สิบห้าบาทจ้ะพี่ข้าวเหนียวไหมครับ ครับผมสี่ไม้หกสิบครับผม
ก็มีมากางเกงขาสั้นขายาว เข้าไปดูกัน นะครับ
สี่ห้าข้าวเหนียวไม่เอานะพี่เนาะ
หลากหลายจริงๆนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้า
ร้อนๆมาแล้วจ้ะพี่เอาไหมเลือกไหมติดมันไม่ติดมัน
มือสองมือสองก็ขนกันมาเยอะนะครับ
ครับผม ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยจ้า
ของวันนี้ มากมาย
พ่อค้ามาไทย สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้างเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับวันนี้มากมาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับห้าโมงสิบห้านาที
โอ้นี่เนื้อเนื้อล้วนนี่น่ารับประทานมากเลย
ครับผมลองทานดูไหมพี่เอาไหม
นี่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 
ลองดูหน่อยนะลองดูหน่อยนะอร่อยมากครับผม
ข้าวเหนียวนี่ห่อละห้าบาทเนาะ
ห้าบาทครับผม
โอเค
โดยเฉพาะสาว
คุณลูกค้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างฮะ
วันพุธกับวันวันเสาร์ครับผม
มานั่งเริ่มขายกี่โมงฮะ
เริ่มขายตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งครับผมถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้ววันอื่นขายที่ไหนอะครับ
วันอื่นขายสหกรณ์แล้วก็บิ๊กซีพระรามสองครับผม แล้วก็
สหกรณ์วันไหนครับผม
สหกรณ์นี่วันวันวันอาทิตย์เช้าครับผม
อ่าฮะ
เช้า ครับผม
แล้วก็ที่ไหนอีกนะฮะ
แล้วก็ที่ไอ้ ทุ่งมหาเมฆครับผม
อ่าฮะ
ทุ่งมหาเมฆทุกวันทุกวันศุกร์
อ๋อ
พอรอทุกวันอาทิตย์จันทร์อาทิตย์ อังคารพฤหัส
อ๋อ
ครับผม
เป็นบ่ายเป็นบ่ายบ่ายกันหมดเลย
ครับผมบ่าย
โอเค
หลายที่ครับผมสิบกว่าที่
อ๋อเยอะนะอ๋อมีสาขาสองด้วย
มีสาขาสอง
อืม
ข้าวเหนียวยี่สิบข้าวเหนียวยี่สิบนะครับผมได้ครับ
อันนี้แบบติดมันกำลังลงอยู่
ขอบคุณครับ ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยจ้า
ทางด้านนี้ก็เติมกันเรื่อย
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่ร้อนๆขึ้นใหม่เลยนะอร่อยอร่อยจ้า
ๆแล้ววันนี้เอาหมูมากี่ไม้อะครับ
วันนี้เอามาแปดร้อยครับผม
แปดร้อยไม้โอ้โห คูณด้วยสิบห้าบาทนะเนี่ย ไม่ธรรมดา คือร้านเนี้ยผมเห็นผ่านบ่อยแล้วเห็นคนลูกค้าเข้าตลอด
ครับผมครับผม
แต่ยังไม่มีโอกาสมาถ่าย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ลำไยก็มีมาแล้วนะครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือ วันนี้ลิ้นจี่สดจาก
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยจ้าเลือกเลยจ้าร้อนๆเลยอร่อยอร่อยนะ
อยากทาน
อร่อยอร่อยจ้าเลือกเลยจ้าระวังร้อนมือนะ ร้อนๆเลยจ้าร้อนๆเลยเลือกเลยครับผมระวังมือนะครับผมร้อนนะ
เลือกเลยเลือกเลยสิบห้าบาทสิบห้าบาท
เลือกเลยจ้าเลือกเลยเชิญเลยจ้า ข้าวเหนียวไหมครับของห่อ คุณพี่วางเลยครับวางเลย
หมูสะเต๊ะใกล้หมดแล้วนะครับ หมูสะเต๊ะเจ้านี้
คุณพี่ห้าสิบห้าครับคุณพี่ ขอสี่ห้านะครับ
ข
อบคุณนะครับขอบคุณครับโชคดีครับ ของไม้ข้าวเหนียวไหมครับไม่เอา ร้อนๆขึ้นมาเลยจ้ะร้อนๆเลยจ้ะพี่อร่อยอร่อยนะ
วันนี้ก็มี
ไม้ใหญ่เนื้อเยอะเลยจ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เออเขาก็มีมา
ร้อนร้อน
สิบบาทเลยนะครับ
ร้อนร้อนขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่เลือกเลยนะเลือกเลยจ้ะ
นี่ ใครจะกินผัดไทยก็อยู่ข้างๆกันนะ ข้างๆหมู
เออวันนี้ดอกไม้สวยๆพวงมาลัยดอกไม้ตามมี
เดี๋ยวดูก่อนได้ครับ
ดอกไม้ในประเทศต่างประเทศ
ห่อละยี่สิบบาทเท่านั้น
เอาไม้อ่ะ
ก็เลือกดูเลือกหากันนะครับใครอยากได้ที่ที่
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยจ้ะพี่ร้อนๆเลยนะ
บูชาพระบูชาเทพบูชาเจ้า
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยเลือกเลยจ้ะข้าวเหนียวไหมจ้ะ
นะครับแตงโมแดงๆหวานๆวันนี้มี
ข้าวเหนียวไหมครับไม่เอาเลย
นะครับ
สามสิบบาทครับมีมี ครับ
เล็กกี่ห่อดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับโชคดีครับ คุณพี่เลือกเลยนะคุณพี่นะเลือกเลยจ้ะ
อ่าหยิบเครื่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรุงไปด้วยนะหนู เล็กหยิบไปด้วย
เชิญเลยครับเชิญเลยร้อนๆขึ้นใหม่เลย
ลูกค้าเพียบ
เดี๋ยวไม่มีไปจับกินนะ
จ้า
จากสวนโดยแท้ๆเออวันนี้เขาก็มี นะครับ
ขอบคุณมากนะพี่นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
จ้า
ย่าง ปลาหมึกย่าง ลาบปลาหมึก
ถั่วงอกหยิบก็ใช้ก็หยิบได้จ้า
ถุงหิ้วแยกไหมครับผม
อันนี้รวมกับอันที่แยก
อ๋อนี่ผม ยังไงเอ่ย
หรือจะเป็นขนม
รวมใส่อันนั้นนะ
เออนี่เลยเนี่ย
ประเภท ขนมปังสดนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> หนูแยก
กุ้งชุบแป้งทอดปลาทูไร้ก้างชุบแป้งทอด
ครับผมเอาติดมา
วันนี้มี
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่ร้อยอร่อยนะจ๊ะขึ้นใหม่เลยจ้า
นะครับ
ไม้ใหญ่เนื้อเยอะเลยจ้ะไม้ใหญ่เลย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่เลือกเลยนะพี่เลือกเลยจ้ะ
เออวันนี้ขนมนางเล็กมีนะครับ
ออกมาด้วยกันเนอะช่วยกันช่วยกันเลือก
ข้าวสาร วันนี้เขาก็มีมา
<laughs> ช่วยกันเลือกครับ
เออไปเดินดูเดินหากันนะครับใครอยากทานแบบไหนวันนี้
เอ่อคุณพี่เอากี่ไม้ครับผม สี่ไม้หกสิบบาท ไม้ใหญ่ๆเน้นๆ
จะเป็นต้ม นะครับ เออวันนี้เขาก็มีมา
เครื่องปรุงไปด้วยนะจ๊
นะครับ
หกสิบ
ใน
ะ
บาท
ตามนี้ ก็ไปเดินดูเดินหากัน
ทอดสี่สิบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้าร้อนๆเลยจ้า ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้าร้อนๆเลยจ้า
ขาหมูพะโล้หัวหมูพะโล้หัวหมูย่างไส้กรอกทอดไส้กรอกย่าง ยังมีอยู่นะครับ วันนี้แกงใต้มีนะครับใครอยากทานแกงใต้ก็มีหลายอย่าง
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้าพี่เลือกเลยจ้าเลือกเลย ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้า
อย่าลืมเครื่องปรุงตะเกียบนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวไหมครับ ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะ <laughs>
ห่อละยี่สิบบาทเลย
ครับผม เขาสิบบาท ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้าร้อนๆเลยจ้าพี่อร่อยอร่อยนะจ๊ะขึ้นใหม่เลยจ้าอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
เสร็จแล้วหนูหยิบเครื่องปรุงไปด้วยนะจ๊ะ
ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่อร่อยอร่อยนะขึ้นใหม่เลยจ้าเลือกเลย อร่อยนะเด็กทานนะไม่เผ็ดนะคุณพี่ไม่ใส่พริกไทยครับผม ไม่ใส่พริกไทยนะเด็กทานได้ ไม้ที่สิบห้าครับสี่ไม้หกสิบครับผม พี่ครับเลือกเลยนะเลือกเลยจ้าเลือกเลย
เป็นไรจ้า
ไม้ที่สิบห้าจ้ะสี่ไม้หกสิบนะจ๊ะเจ็ดไม้ร้อยเดียวถ้าสิบแถมหนึ่งครับผม
กี่ห่อดีจ้า ห่อละยี่สิบบาทเท่านั้น
<laughs>
ร้อนร้อน
มันเป็น step ไปเรื่อยๆครับผม ครับ ครับผมขอสี่สิบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มันติดมัน
อันนี้ติดมันอันนี้ไม่ติดมันนะคุณพี่นะ
ไม่ คนกินติดมัน
อ๋อ อ๋อคนนึงติดมันอีกคนนึงไม่ติดมันใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ติดมันพี่เลือกเลยครับเลือกเลยคุณพี่ครับอร่อยนะ อร่อยมากอร่อยที่สุดเลยครับผม อร่อยถึงดาวอังคาร <laughs> ครับ ข้าวเหนียวไหมครับคุณพี่ไม่เอานะสี่ห้าครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้อนๆขึ้นใหม่เลยจ้ะร้อนๆเลยจ้า
เออเดินดูเดินหากันไปนะครับอาหารการกินวันนี้เยอะ มีกรอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าอย่าอย่าวาง
อาริดาวันนี้มี นะครับเออใครอยากทานมีกรอบวันนี้ทำกันสดๆใหม่ๆทำไม มีกรอบอาริดาวันนี้ก็มีมานะครับใครอยากทานเดินดูเดินหากันได้
ไม่ได้ห่อนะครับ
นะครับทอดมันไปเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดเกี๊ยวปลาทอดขนมทอดกุ้งชิ้นวันนี้เขาก็มีมานะครับ
เอ่อ
นี่ทางร้านเขามีแฟรนไชส์ด้วยนะ
มันไม่ได้เสียอะไรครับผมเพียงแต่เสียค่าป้าย
อ่า
แต่ถ้าเอาแฟรนไชส์ก็ซื้อให้ตามปกติครับผมหรือไม่ซื้อเองก็ได้
ไม่ถึงหมื่นเหรอ
แต่ไม่ถึงไม่ถึงหรอกนี่ลงทุนประมาณสักสี่ห้าพัน
ถึงไหม อืม
ก็ได้แล้ว ไม้ละสิบสองบาทถ้าแฟรนไชส์นะครับผม
อ๋อเคยเห็นเจ้าของก็ละเคย
อ๋ออ๋อครับผมครับ
เดินเข้าไปเล่นข้างใน
อ๋อ ข้าวเหนียวไหมครับ
ไม่เอา
ครับผมทอนสี่ห้าครับผม
เอ๊ะถ้าผิดให้ไม่หมด
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับร้อนๆขึ้นมาเลยจ้าเลือกเลยจ้าเลือกเลย
คุณคุณพ่อค้าไอ้แฟรนไชส์นี่ขายยังไงอะครับ
วันนี้จะเป็นหมูสดไก่สดไก่สดตุรกี
เอ่อก็ซื้ออุปกรณ์ให้หรือจะซื้ออุปกรณ์เองก็ได้ครับผมแต่ต้องมีป้ายไปติดครับผม
ไก่เหลืองไก่ย่าง
อ๋อถ้าซื้ออุปกรณ์ให้นี่เท่าไหร่ฮะราคา
เอ่อถ้าซื้ออุปกรณ์ให้นี่ประมาณก็ตามที่ตามของครับผมมีบิลให้
ไก่เขย่า
ครับผมแต่ซื้อให้เลยไม่ต้องไปซื้อเองผมซื้อให้
อ๋อ อ๋อแล้วส่งไม้เท่าไหร่อะครับ
ส่งมาสิบสองบาทครับผม
เป็ดพะโล้มี
สิบสองบาทเนาะโอเคเบอร์โทรตามป้ายเนาะ
เบอร์สั่งตามป้ายเลยครับผม
นะครับจะเป็นหมู
อ่าสิบห้าบาท
นี่นะเบอร์โทรตามนี้เลยครับผม
ถ้าอุปกรณ์มีเองก็ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อแต่หมูไป
ส่ง ก็เอาแต่ป้ายไป
เอาแต่ป้ายไป
อ๋อ แล้วก็ซื้อหมู
ครับผมป้ายที่ตามราคาป้ายครับผมร้อยเดียว
โอเค
นี่ห่อเท่าไหร่อ่าห่อละห้าครับผม ผมมาห่อได้ครับ
ถ้าไงวันนี้ขอบคุณมากเนาะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ แม่ค้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาไปทานหน่อยไหมครับผมไปทานหน่อยไหมลองดูลองดูลองดู
อ่าครับครับ
นี่นะหยิบได้
ครับผมห้าสิบบาทครับพี่เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะพี่นะ
ถุงมือนะครับถุงใส่ของ เออใครอยากได้วันนี้